ไปเลยลูกไปเลยไปเลยไปไปไป ไปเลยไปเร็วโอ้ เอาคุณไปใส่ไฟฟ้าเราไปที่ใจเย็นๆไปต้องเสียไปใส่ร้อนกันนะ
เอาให้ถึงเอาให้ถึงเอาไว้ให้ถึง
ไปให้สุดไปให้สุด
จอมทอง13
เก่งมากลูกมาเลยเก่งเก่งลูกเก่งครับเก่งมาก เร็วเร็วมาดีเร็วเร็ว เร็ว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 
นนม่วง02
3 ขวบหญิง ชุดที่ 2
ของเขาได้ยินได้เสียงพี่ตายบ่ เป็นบ่
ว่าตายลูก
ไปเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ทั้งไห่ทั้ง ทั้งไห่ทั้งปันมา น้องสวยๆน่ะ ประคองไปประคองไป
เด็กไม่สะดวกแข่งก็ออกมาได้ครับออกมาได้ครับ
ไป อีกหนึ่ง แรง
อุ้ยเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย
มาให้ถึงครับมาให้ถึงเลยมาให้ถึงเลย
มา
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเร็ว
เลยเต้นโอ
โอเค ยางหล่อ06
เก่งมากเลยเร็ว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 
ลำดับที่ 1
มาเร็ว มาเร็ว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 ที่สามนะลูกเร็วเร็วเร็ว เก่งค่ะเก่งค่ะ
เรื่องที่สามจอมทอง
มาเร็ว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  สู้ตายค่ะเราสู้ตายแห่งชัยชนะ เก่งเก่ง เก่งจังเลย เอาวางวางมาไปปะเนี่ย มาปะเนี่ยมาถอดออกให้เพื่อนปะเนี่ยห้อนไรมาพี่มาถอดไป เลี้ยวเลี้ยว
3 ขวบชายรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ตากล้องกฤษณา
สีชมพู สีชมพูเก่ง รอบแรกแล้ว
สีชมพูยางหล่อ
ยังรอคนเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
มาเร็วๆลูกมาเร็ว
เยี่ยมเลย เกือบเบรกไม่อยู่แล้ว เก่งจังเลย
ๆมาอีกคนนะมาอีกคนนะ
สูงเจ็ด
นี่ก็จากยางหล่อเส้นเดิม
เตรียมตัวมารับรางวัลนะครับทั้งสามท่านนะครับ
ไปไปพุ่น
นักกีฬาครับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับสองขวบโนนม่วงครับโนนม่วงไปแล้วครับ ม่วงไม่แต่ไปไม่ใช่เราแต่ที่ช้าๆใจเย็นๆ
ว้า
พาไปเลยครับคุณครูครับพาไปเลย
เร็วเร็ว
เตรียมตัวครับรอลำดับที่สองครับ
เร็วหมวกบังหน้าบ่ยายตาย
เมืองใหม่ก็จะเป็นที่สาม
หมวกบังตาลูกเจ้าบ่
ครับต่อไปสามขวบ
หมวกบังตานี่หมวกบังตาเนี่ย
ถึงครับสองขวบถึงครับ
เอาให้ถึงครับเอาให้ถึง
สองขวบถึงด้วย เมืองใหม่
เอ้ย
เมืองใหม่
เยี่ยมมาก
โนนสูงเปลือยแล้วก็โนนม่วงเหมือนเดิมครับ
มันเป็นขาไทยนะคะถีบย่างเดี๋ยว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เยี่ยมเก่งมากหมวกกับบังตาลูกเอ้ยเนาะ
โนนม่วง
โดนสูงเปีย
นี่ล่ะน้องสูงเปียของแท้ มา
หนองปูแก้ว ลูกที่สองอบตโนนม่วงลูกที่สามอบตกุดสะเทียนลูกที่สี่เทศบาลตำบลยางหล่อลูกที่ห้าเทศบาลตำบลจอมทองและลูกที่หกอบตศรีบุญเรือง กรรมการพร้อม นักกีฬายังไม่พร้อม กรรมการพร้อมสลับ เอาครับเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะครับ
ผู้เจ้าเหี่ยวเขาแห้งกินของไปสิหักแล้ว เจ๊ปิ้งหมู
ซี่ดีๆเด้อตรงไปทางนั้นเด้อ จะออกนอกเส้นทางเด้อต้องบอกว่าออกนอกเส้นทางแล้วเด้อลูกเด้อ
คือที่ไม่ได้กินของเนาะ
ไปว่าเส้นใจแม่วัด อุปกรณ์พร้อมนักกีฬาพร้อมกรรมการพร้อม ชุดที่หนึ่งพร้อมฟังเสียงสัญญาณนกหวีดครับ ไป ไปแล้วครับมาแล้วครับโอ้สีบุญเรืองสีบุญเรืองจอมทองสีบุญเรืองจอมทองจอมทองเรือลงท้ายเลย เอาได้เกิดผู้ใด
เดี๋ยวมึงคูได้เลยนี่ยังไม่หอดเลย
เอาเจอเลยดูด้ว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 ยด้วยนะครับไปแล้วครับจอมทองกับสีบุญเรือง เสื้อเขียวใครครับเสื้อเขียว
รอจับรอจับ
จอมทองจอมทองจอมทองนำครับสีบุญเรืองสีบุญเรืองตามสีบุญเรืองตาม
ขับรถเร็วขับรถเร็ว
จอมทองจอมทองตามไปแล้วอันดับที่สองเป็นสีบุญเรือง
เอาลูกมาทางนี้
จอมทอง 06
ครับสองท่านนี้นะครับเอาไปแข่งในรอบต่อไปครับ
อันนี้สองไง
เฮ้ยยังไงกู
เยี่ยมมาก
เยี่ยม
สีบุญเรือง
ยังรอที่สามค่ะ
นี่
ยางรอ
ยางรอ
เบอร์ห้า
เดี๋ยว ไปแล้วเดี๋ยว บอกพูดเดี๋ยวก่อนไม่โมโหตามมาจากกระด้านขาไถขึ้นอย่างเงี้ยพูด
ไปกลับ
ศูนย์แปด ลูกที่ห้าเทศบาลตำบลจอมทองและลูกที่หกอบตโนนม่วง นักกีฬาพร้อม กรรมการพร้อมฟังเสียงสัญญาณนกหวีดครับ ไป ไปเลยครับไปเลยไปเลยลูกไปเลยไปแล้วครับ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 ตอนนี้นำแล้วครับนำไปแล้วนำไปแล้ว นำไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไปแล้วครับ เหยียบสีน้ำเงินครับ
ยางรอเอ้ยรู้สึกป่วยมาแล้ว
น่าจะเป็น
นี่
น้องกุ๊กแก้วเลย
น้องแกค่ะน้องแก
โดนสูงเปื่อยที่สอง
ที่สองนะครับ
แกที่หนึ่งคนสูงเปื่อยที่สอง
ที่สองสองท่านครับ
ยายบอกว่าไม่ต้องดูแต่
ไป ไปแล้วครับจอมทองไปแล้วครับไปแล้วครับจอมทองมองคู่แข่งด้วยครับโอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้นมาสู้ไหมครับ ไปเลยไปต่อเลยลูกไปเลยไปต่อเลยโอ้โหเก่งมากเลยครับขอเสียงปรบมือหน่อยโอ้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น โอ้
แก่
จิตใจสู้มากเลยครับ
จอมทองครับ
นะเด็กเข้าเนี่ย
จอมทอง
เป็นรถที่ไม่ใช่รถที่
เอาให้เขาครับเอาให้เขาครับ
เข้าก่อนเยี่ยมมากลูก
ต้องดูที่ขาเด็กด้วยนะครับเวลาจับรถให้เด็กนะครับอย่าให้ขายาวจนเกินไป
สุดยอด
เทคนิคสองขาดูขาเดียวเออมันต้องสองขา
ที่หนึ่งที่สองลงเลยครับ ที่หนึ่งจอมทองที่สองหนองแก้ว
ที่หนึ่งจอมทองที่สองหนองแก่นะครับรอบ
ตัวอย่างนั่นแหละมันต้องสองขา
ต่อไปเป็นการแข่งขันของ4 ปีหญิงลูกแก้ว ลูกที่สองโนนม่วงลูกที่สามกุศเทียน ลูกที่สี่กุศเทียนถอนตัวนะครับเป็นลูกที่สามยางหล่อ ลูกที่สี่จอมทองแล้วก็ลูกที่ห้าจอมทองใช่ไหม อ้าวโอเคนักกีฬาพร้อมกรรมการพร้อมเสียงพยานนกหวีดครับ ไป ไปเลยไปเลยเลยไปไป โอ้เก่งมากเลยครับโอ้เก่งมากเลยครับ
เร็ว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 
เอาขึ้น โอ้เอารถขึ้นไปต่อเลยลูกไปต่อ
ชาบูแล้วชาบู
เอาอย่าวิ่งไปครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้นำเลยนะครับเสื้อเขียวน่าจะเป็น จอมทองนะครับโอ้สมกับเป็นฝึกมาหลายปีเลยเนี่ย ฝึกไถมาตั้งแต่น้อยๆนะ ผมพ่อแปลกใจเราเพิ่งที่ไถจริงค่ะ
อันนี้จอมทองมันครับ
ไถเอง
แก้วอันนี้จอมทอง ที่หนึ่ง
จอมทองที่หนึ่งที่สองหนองกรุงแก้ว
มีการ
อันนี้สอง
จักรยานครับ
อันนี้ ผมยังกับคนที่
จักรยานไม่มี